สวัสดีค่ะ แสงเดือนกับวิกุล Sao Udon in Swiss ค่ะ วันนี้หลังจากพักเบรกขายข้าวแกงนะคะ ก็มาปลูกผักค่ะ คือว่าจะต้องทำให้เสร็จนะคะ มาค่ะ มาช่วย Sao Udon in Swiss ปลูกผักสลัดกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะของฤดูกาล Frühling ค่ะ หรือว่าฤดูใบไม้ผลิค่ะ เมื่อวานนี้วันอาทิตย์เวลาเที่ยงคืนนะคะสำหรับประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็ได้มีการ ถอยเวลากลับมาค่ะ มีการถอยเวลากลับมา ก็คือว่าต้องตื่นเช้ากว่าเดิมอีก1ชั่วโมงค่ะ จากปกติเป็นเวลา7โมงเช้า ก็ต้องกลายเป็น6โมงเช้าค่ะ อันนี้ก็ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนเวลาค่ะ หน้าหนาวก็จะเปลี่ยนเวลา พอถึงหน้า ฤดูใบไม้ผลิก็จะเปลี่ยนเวลาค่ะ เวลานี้นะคะ จะเป็นเวลาที่ก่อนหน้านี้คือเมื่อวันเสาร์ก็คือว่าระยะเวลาจะห่างกันกับทางเมืองไทยก็คือ6ชั่วโมงค่ะ แต่มาวันนี้นะคะ ระยะเวลา จะแตกต่างจากเมืองไทย5ชั่วโมงค่ะ สาวอุดรสวิตก็สับสนนิดนึงค่ะ แต่เมื่อกี้พูดถูกต้องแล้วค่ะ มาค่ะ มาช่วยกันปลูกผักค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสลัดนะคะ หลังจากที่พยายามจะปลูกถึง3รอบค่ะสำหรับวันนี้ก็สามารถปลูกได้สำเร็จค่ะ ที่เราซื้อมาครั้งนั้นนะคะก็จะมี เฟงเคิล ลอโลสลัด คลักสลัด โคลาเบนสีม่วง แล้วก็โคลาเบนสีขาวค่ะ ตอนนี้ก็ได้ทำการลงดินหมดแล้วค่ะ มาดูกันใกล้ๆไหมคะ อันนี้ที่เราปลูกในกระถางนะคะ อันนี้คือลอโลสลัดค่ะ และนี่โคลาเบนสีม่วง โคลาเบนสีขาวค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ปลูกผักสวนครัวเล็กๆนะคะ ปลูกไว้ทานเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ Sao Udon in Swiss ก็จะทำสวนง่ายๆนะคะ อยู่หลังร้านอาหารค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตาม ถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Sao Udon in Swiss ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ